โอเคครับผมอยู่กับผมอีกครั้งนะครับคิวนะครับวันนี้เราก็อยู่ใน yugioh master duel อีกเช่นเคยนะครับผมนะ วันนี้นะครับจะเป็น deck อะไรนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วเราไปดูกันเลยนะครับผม นะครับผมก็วันนี้นะครับอยู่กับ deck สกา Runick เหมือนเดิมนะครับเจอกับ Predaplant นะครับตอนแรกนึกว่าจะเป็นสกายนะเพราะว่า ฝั่งข้ามสลีสกายนะ แต่ว่าเป็น Predaplant นะครับ คือมือแบบนี้นะครับหมอบ คอบายไปฟิลแล้วผ่านเลยนะ เขาก็ end phase เลยครับผมก็แบบ เห็นเป็น Branded Opening ด้วยนะครับว้าว ก็ turn จั่วครับ จั่ว Runick Thief เหมือนเดิมเก่งมากเลยนะจั่ว Runick Thief ผมเห็นว่าเขาไม่เริ่มเล่นนะครับผมก็เลยว่าโอเคเขาเห็นว่ามันเป็น Runick เขาก็เลยไม่เล่นเนาะ เขาจะหาใบ Cosmic Cyclone หรือว่า จะหา Harpy มาแก้บอร์ดมาแก้ทางก่อนแล้วเขาค่อยเล่นทีเดียวนะในจากความคิดของผมนะครับ ก็โอเคนะครับก็ move ไปนะครับไม่เป็นไรนะ move ไปเรื่อยๆนะครับ เก็บ3ครับจั่ว3โดนอูราระนะครับผมก็ชี้นิ้วครับ เก็บเพราะว่าเก็บชี้นิ้วไปเพื่อการนี้อยู่แล้วนะ จั่ว3ครับ แล้วก็ผ่าน turn นะครับยังไม่ใช้นะเก็บไว้ก่อนนะครับ เขาก็ผ่านเลยนะครับเพราะเขาคิดว่า ผมว่าเขาคิดว่าเขาต้องหาใบแก้ให้ได้นะ ผมก็โอเคได้เลย ยูไม่ใช้ใช่ไหม อ่ะ move อีกครับ เก็บ1ครับแล้วก็ยัด1จั่ว1จั่ว <laughs> Runick Thief อีกแล้ว นะครับ ผมก็ search Runick Thief มาก่อนนะเพราะผมรู้ว่าผมอยากได้ใบไหนนะครับผมอยากได้ Dispel นะครับก็มาเล่น combo เดิมนะครับเป็น deck ใช้ Golden Droplet แล้วก็ Dispel เรื่อยๆนะครับ ก็คือทำให้ deck ฝั่งข้ามหมดนะเหลือ22ใบแล้วนะครับ ก็ใช้ไหครับ ก็ search เอาซาลาเมอร์ขึ้นมานะเพราะมียังไงก็มีอย่างละ2อยู่แล้วนะครับ ก็ให้เขาจั่วไปนะครับแล้วก็ดิดมือเหมือนเดิมครับ ทีนี้ move Harpy ไปแล้วนะ แล้วก็จั่ว3เหมือนเดิมฮะ อูราระนะครับ อูราระ นะครับผมไม่เป็นไรนะครับ จังหวะนี้ที่ผมเซตเวทไม่ซ้ำไป2ใบนะครับเพราะว่าเผื่อโดนยิง field เป็น Cosmic นะครับเราจะได้มี2ใบนี้มาเล่นนะ แต่ว่าเขายังไม่เล่นนะครับผมก็เลยเลือกที่จะสเปรย์มอน เพิ่ม life ไปแล้วกันผมคิดว่าแบบว่าโอเคถ้าเขาไปเล่นอ่ะ ต่อให้เขาจั่ว Cosmic ตอนเนี้ย ใบที่เขาจะแก้ผมได้มันเป็น Cosmic ใช่ป่ะ เพราะว่าเป็นใบนี้นะครับผมลืมคิดเกี่ยวกับเรื่อง Lightning Storm ไปนะเพราะว่าเล่นการ์ดจริงไม่ค่อยมีใครใส่ Lightning Storm main deck นะผมก็เลยแบบลืมเรื่อง Lightning Storm ไปนะแต่ว่าในเกมต้องระวังนะผมคิดว่าเขาน่าจะเป็น Cosmic มากกว่าเพราะว่า ผมเห็น Harpy นะ ผมก็เลยเลือกตัวนี้ออกมานะครับถ้าโดน Lightning Storm ผมมองว่า life point 10,000ก็ไม่น่าตาย นะครับผมก็เก็บ3ครับจั่ว3แล้วก็เพิ่ม life point 1,000นะครับ เพิ่ม life point 1,000แล้วก็ move ไปเรื่อยๆครับคือถ้าเรามีมอนให้ชี้ move ไปเรื่อยๆ deck ฝั่งตรงข้ามจะหมดนะ deck ฝั่งตรงข้ามเหลือ11ใบนะครับ ก็ใช้ใบนี้ครับแล้วก็เล่นนะครับ เพราะผมจะได้ไม่โดนเอฟเฟกต์เนาะ ยัด3จั่ว3ครับ ไผ่ หยิบเวท Runick มานะครับ หยิบมาเล่น เซต2ใบแล้วก็ผ่านนะครับแล้วก็ขึ้นมือครับ ขึ้นมือแล้วผมก็เพิ่ม life point 1,000เป็น 11,000แล้วก็ทิ้ง การ์ดออฟดีไมไปนะครับ ก็เพิ่ม life ไปเรื่อยๆครับคือถ้าเขาไม่เล่นก็ผมก็เพิ่ม life ไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเขาก็หมด deck ตายไปเองนะครับเรื่อยๆ ก็สุดสลัมเมอร์ขึ้นมาครับแล้วก็ move Cosmic ไปเขาไปอีกใบครับ move Cosmic เขาไป2ใบแล้วนะ แล้วก็จั่ว1ครับเซต1ใบแล้วก็ผ่านเลยนะครับแล้วเพิ่ม life อีกครับเป็น 12,000นะครับ ทิ้งใบยิงไปด้วยนะ เข้า turn นะครับ ผมก็ใบครับไม่เล่นครับ ซื้อเรียกมิลเลอร์เจดออกมานะครับ deck ก็เหลือใบเดียววะ2ใบนะครับ จริงๆจังหวะเนี้ย ให้เขาเรียกมาเลยก็ได้นะครับแล้วเราก็ เขาใช้เอฟเฟกต์เราก็ใบเขานะครับแล้วเราก็ยิงนะครับจะได้ตาย นะครับ5ใบพอดี อันนี้ก็เก็บ2มาก่อนครับ แต่เพื่อความไม่ลำบากใจจนเกิดไม่ลำบากอย่างเงี้ยผมว่าโอเคงั้น negate ดีกว่านะ เย้ให้เขาหาทางสู้ขึ้นมาเลยนะไม่ให้เขาเรียกมาดีกว่า ก็ชินิอุราระเหมือนเดิมครับเก็บชินิไว้เพื่ออุราระเท่านั้นเลยของผมอะ อุราระฟอยนะ เขาจะจั่วหนึ่งเขา search หนึ่งเป็นใบนี้นะครับแล้วผมก็ ใช้ Runick นะครับ move 1ใบนะครับ แล้วก็ กางไดคอยบีโอลิวันไปนะครับ เพื่อให้เขาไม่สามารถลง ที่เป็นมังกรมาได้นะครับ move 1ใบหมด deck นะครับ แล้วก็ไม่ได้ลงมังกรนะ เขาก็ไม่ได้ออกมานะครับ ก็แปะ skill ครับ แล้วสั่งฟิวชั่นไหม ผมก็เลย skill เดนไว้ก่อนนะครับ เป็นเผื่อเป็นคีเบล่านะ ก็เหลือ11,000เท่าเดิม นะครับ แต่ว่าเป็น predaplant ตัวนี้แทน ผมก็โอเค แต่ว่าตอนนี้ผม win แล้วแหละนะครับ ฝั่งตรงข้ามก็หมด deck นะครับผม ผมก็กดผ่าน turn เลยนะครับ เซตหนึ่งแล้วผ่าน turn นะครับ เซตหนึ่งบอมหนึ่งผ่าน turn ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมนะ ก็ เจอกันใหม่นะครับพรุ่งนี้เช้า9โมงนะครับผมพรุ่งนี้จะเป็นอะไรนะครับ แล้วเราไปดูกันเลยนะครับผมสำหรับวันพรุ่งนี้เจอกันนะครับ